สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเจาะลึกเกมเดือด One lumpinee รายการที่จะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ข่าวมวยระดับโลก ให้ลึกที่สุดแบบเจาะทุกมุม ทั้งประวัติความเป็นมา ฟอร์มการชก ไปจนถึงความเป็นไปได้ ว่าใครจะเป็นฝ่ายชูมือในไฟต์ใหญ่ที่กำลังจะมาถึง วันนี้เราจะพาไปที่ศึก One lumpinee หนึ่งร้อยยี่สิบหก ซึ่งจะระเบิดความมันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ ณ สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา คู่ที่แฟนมวยทั่วโลกจับตามอง คือการพบกันของ อิเลียส เอนนาฮาชิ นักชกจอมโหดลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์โมร็อกโก อดีตแชมป์โลก One คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท กับนาบิล อานาน แชมป์โลก One มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ลูกครึ่งไทยอัลจีเรียที่กำลังพุ่งแรงสุดขีดในวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ประวัติและเส้นทางบนสังเวียน อีเลียส ผู้กลับมาเพื่อล่าเข็มขัด อีเลียสวัย ยี่สิบเก้า ปี ถือว่าเป็นนักชกที่มีชื่อเสียงในสายคิกบ็อกซิ่งระดับโลก เขาก้าวเข้ามาสู่ One Championship อย่างสง่างามตั้งแต่ไฟต์แรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และคว้าเข็มขัดแชมป์โลก One คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทได้ทันที จากนั้นยังสามารถป้องกันตำแหน่งสำเร็จด้วยการเอาชนะซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ซึ่งปัจจุบันคือราชันผู้ไร้เทียมทานในรุ่นนี้ แต่ด้วยใจที่แสวงหาความท้าทาย อีเลียสตัดสินใจสละบัลลังก์และขยับขึ้นสู่รุ่นแบนตัมเวทเพื่อไล่ล่าเส้นทางใหม่ ทว่าหลังจากนั้นเขาต้องพักยาวเกือบหนึ่งปีเต็ม ก่อนจะกลับมาครั้งนี้ด้วยเป้าหมายใหม่คือการชนะไฟท์ที่ หก ติดต่อกัน และเดินหน้าท้าชิงบัลลังก์ของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แชมป์โลกคนดังจากสหราชอาณาจักร นาบิล อานาน ดาวรุ่งผู้มุ่งพิชิต สอง กติกา อีกฟากของสังเวียนคือนาบิล อานานวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ที่แฟนมวยไทยรู้จักกันดีในฐานะแชมป์โลก One มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท จุดเด่นของเขาคือฟอร์มสดจัดจ้าน ชนะรวดถึง เจ็ด ไฟต์หลังสุด เคยแพ้แค่ให้ซูเปอร์เล็กเปิดตัวใน One แถมยังมีไฟต์เดือดที่โลกต้องจดจำ เช่นการเอาชนะ ที เค โอ ยกแรก นิโค คาดิโล ในศึก One หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จนคว้าเข็มขัดประจำการ ถอมแค้นสำเร็จเหนือซุปเปอร์เล็ก โดยการชนะคะแนนในศึก One หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา จนได้รับการแต่งตั้งเป็นแชมป์โลกตัวจริง ที่สำคัญ นาบิลไม่ได้เป็นเพียงนักมวยไทยเท่านั้น แต่เขายังเคยครองแชมป์โลก ดับเบิลยู เค เอ็น Kickboxing มาก่อนด้วย ทำให้การก้าวลงชกคิกบ็อกซิ่งใน One ครั้งนี้ ไม่ใช่การเริ่มจากศูนย์ หากแต่เป็นการกลับสู่กติกาที่เขาเองก็ถนัดอยู่ไม่น้อย วิเคราะห์สไตล์และยุทธวิธี เกมของอีเลียส จุดเด่นคือเทคนิคคิกบ็อกซิ่งแบบดัช เตะคม หมัดไว มีการเข้าทำที่รวดเร็วและออกได้เป็นชุด มักใช้สเต็ปเท้าเข้าคุมระยะ วางกับดักให้อีกฝ่ายพลาดแล้วสวนทันที ประสบการณ์ไฟต์ระดับโลกค่อนข้างสูง ทำให้ไม่ตื่นสนามง่าย แต่สิ่งที่น่ากังวลคือการห่างเวทีไปนานเกือบหนึ่งปีเต็ม อาจจะมีสนิมและความฟิตอาจจะไม่เต็มร้อย เกมของนาบิล จุดแข็งคือความสด ร่างกายฟิตเต็มที่ในวัยเยาว์หนุ่ม ยี่สิบเอ็ด ปี อาวุธหนักหน่วงโดยเฉพาะหมัดและเตะต่ำที่ทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ มีเกมบีบพื้นที่กดดันเดินเข้าหาทำให้คู่ชกเสียรูปเกม แต่ข้อเสียคือยังไม่เคยชกคิกบ็อกซิ่งใน ONE จริง ๆ ต้องปรับตัวให้เร็วกับกติกาที่ห้ามศอกและการ clinch ยาวๆ ซึ่งเขาเคยถนัดในมวยไทย โอกาสและความเป็นไปได้ ถ้าพูดกันตามหลักการ อีเลียสเหนือกว่าเรื่องประสบการณ์ในกติกาคิกบ็อกซิ่ง การอ่านเกม และการบริหารพลังงานบนเวทีระดับโลก หากเขาสามารถรักษาระยะและใช้จังหวะสวนกลับที่คมกริบ ก็มีโอกาสชนะคะแนนหรืออาจจะถึงขั้นน็อกได้ นาบิลได้เปรียบตรงความสดความมั่นใจและพลังการบุกแบบไม่กลัวใคร ถ้าเขากดดันต่อเนื่อง ปล่อยอาวุธหนักและไม่ปล่อยให้อีเลียสได้เล่นเกมที่ถนัด ก็มีโอกาสสร้าง upset หยุดสถิติไร้แพ้ของอีเลียสได้เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คืออีเลียสมีโอกาสชนะมากกว่าด้วยเชิงคิกบ็อกซิ่งที่เป็นอาวุธหลัก แต่หากนาบิลพาเกมไปสู่การต่อสู้แบบดุดัน บีบให้แลกหมัดแลกเตะกันดิบๆ เขาก็มีสิทธิ์เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ไฟต์นี้คือการปะทะของอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งกับแชมป์โลกมวยไทยผู้กำลังพุ่งแรง อีเลียสต้องการชัยชนะเพื่อเปิดทางไปท้าชิงบัลลังก์รุ่นแบนตัมเวทกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ นาบิลต้องการพิสูจน์ว่าตนเองคือของจริงทั้งในกติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง และพร้อมก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งตัวจริงในสองสังเวียน สุดท้ายนี้ท่านผู้ชมครับศึก ONE lumpinee หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การดวลหมัดเตะธรรมดา แต่เป็นการวัดกันว่าใครจะครองความยิ่งใหญ่ในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ระหว่างจอมเก่าผู้หวนกลับสู่สังเวียนอย่างอีเลียส หรือดาวรุ่งที่ไม่เคยรู้จักคำว่ากลัวอย่างนาบิล นี่แหละครับ เกมเดือดที่แฟนมวยทั่วโลกน่าติดตาม
มาดูคู่ต่อไป คราวนี้เป็นการโคจรมาพบกันของนักสู้สายบู๊ทั้งคู่ ระหว่างคนไม่ยอมคนเสกสรรอขวัญเมือง จอมบู๊ขวัญใจมหาชนวัย สามสิบหก ปีจากนครศรีธรรมราช กับเสือแบล็กทอพราน สี่สิบเก้า มวยกระเหรี่ยงร่างแกร่งวัย ยี่สิบเก้า ปีจากเพชรบุรี ในกติกามวยไทยพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ บอกเลยว่ามันไฟลุกแน่นอนครับ โปรไฟล์และฟอร์มล่าสุด เสกสรรอขวัญเมือง สถิติใน ONE สิบสาม ไฟต์ชนะ สิบ ครั้ง แพ้ สาม จุดเด่นก็คือ สไตล์บู๊ดุดัน อึด ถึกทน ไม่รู้จักคำว่าถอย ต่อให้โดนหนักก็ยังยืนแลก ไฟต์ล่าสุด ONE lumpinee หนึ่งร้อยสิบสี่ พ่ายคะแนนเอกฉันท์ให้กับคู่ปรับตลอดกาล เมืองไทย พี เค แสนชัย ในการเจอกันภาค ห้า แม้จะแพ้ไฟต์ล่าสุด แต่ชื่อของเสกสรรยังคงน่าเกรงขามในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ เพราะเขาคือนักสู้ที่ใครก็อยากพิสูจน์ฝีมือด้วย เสือแบล็กทอพราน สี่สิบเก้า เคยเจอช่วงตกต่ำ แพ้ติดต่อกัน สาม ไฟต์ติดในรุ่นแบนตัมเวท ปรับแผนใหม่ลดมาชกที่พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ไฟต์ประเดิม ONE lumpinee หนึ่งร้อยสิบสี่ เล่นคิกบ็อกซิ่งครั้งแรก ไล่ถลุงใส่แสงอาทิตย์ลูกไซกองดินกดได้ถึง สอง นับ ก่อนชนะเอกฉันท์กู้ความมั่นใจคืนมาได้สำเร็จ จุดเด่นก็คือพละกำลังแข็งแกร่ง ร่างกายใหญ่กว่า ทรงพลัง และกลับมากับไฟแห่งการพิสูจน์ตัวเอง วิเคราะห์รูปเกม ไฟต์นี้ถือว่าแตกต่างแต่ลงตัว เสกสรรประสบการณ์ล้นเวทีกว่า สอง ปีใน ONE เจอแทบทุกสไตล์มาแล้ว จุดขายคือความอึดและใจเกินร้อย แม้จะช้าลงบ้างเพราะอายุ แต่หมัดศอกยังแหลมคม และเกมแลกเดือดไม่มีใครสู้ใจเขาได้ง่าย ๆ เสือแบล็กหนุ่มกว่า ฟิตกว่า พลังมวยสดเต็มเปี่ยม หลังจากย้ายพิกัดมาเหมือนปลดล็อกศักยภาพ ร่างกายดูเข้าที่และมีแรงขับเคลื่อนสูงมาก เพราะรู้ว่าถ้าล้มเสกสรรได้จะยกระดับตัวเองขึ้นทันที ใครมีโอกาสชนะมากกว่า ถ้าไฟต์นี้ยืดเยื้อเสกสรรได้เปรียบ เพราะความถึกและการแก้เกมในจังหวะท้ายยกยังนับว่าคม ยิ่งในกติกามวยไทย ศอกและการบี้วงในคืออาวุธประจำตัว แต่ถ้าเสือแบล็กมาแบบร่างกายสด ระเบิดพลังใส่ตั้งแต่ต้น และไม่หลงไปเล่นเกมแลกแบบเต็มตัว มีโอกาสพลิกโค่นเสกสรรได้ ด้วยความสดและพลังลูกหนักได้เช่นกัน พูดง่ายๆครับ เสกสรรได้เปรียบประสบการณ์ แต่เสือแบล็กได้เปรียบความสดและพละกำลัง สรุปคู่นี้ใน ONE lumpinee ร้อยยี่สิบหก ถือเป็นไฟต์ที่แฟนมวยต้องห้ามพลาด มวยรุ่นพี่ที่พิสูจน์มาแล้วว่าเป็นตัวตึงของรุ่น ร้อยสี่สิบ ปอนด์ปะทะกับมวยรุ่นน้องที่กำลังคืนฟอร์มและกระหายการล้มตำนาน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าไฟต์นี้จะเดือดมันและลุ้นกันจนถึงวินาทีสุดท้าย ใครจะอยู่ ใครจะไป ยี่สิบหก กันยายนนี้รู้กันแน่นอนครับ
มาอีกคู่ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละคู่มันสะใจแฟนมวยแน่นอน โดยเฉพาะคู่ที่กำลังถูกจับตามองอย่างมาก อีกคู่การดวลกันระหว่างขุนศอกผีดิบเมืองไทย พี เค แสนชัย จอมบูพันอึดจากบุรีรัมย์พบกับแอนตาคาเซม นักสู้ร่างสูงใหญ่สายลูกครึ่งฝรั่งเศสเบลารุส ในพิกัดมวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ พาไปรู้จักฝั่งเมืองไทย ขึ้นชื่อว่าเมืองไทย หลายคนก็การันตีได้เลยว่า ไฟต์นี้เลือดต้องสาด เพราะสไตล์การชกของเขาคือเดินหน้าบู๊ดุดัน กัดฟันสู้ชนิดไม่ถอย ผลงานใน ONE ก็พิสูจน์แล้วว่าไม่ธรรมดา ลงแข่งไป สิบสี่ ไฟต์กวาดชัยถึง สิบ ครั้ง และที่น่าสนใจคือเขามีดีกรีเป็นมือปราบมวยต่างชาติ หลังจัดการนักชกต่างชาติไปแล้วถึง หก ราย และในช่วงหลังฟอร์มของเมืองไทยถือว่ากำลังกลับมาร้อนแรงเต็มพิกัด เก็บชัยชนะมาแล้ว สาม ไฟต์รวด ไล่มาตั้งแต่น็อกกองศึกแฟร์เทค ที เค โอ ยกเครื่องอิบราฮิม อับดูเมชิดอฟ จากรัสเซีย และไฟต์ล่าสุดแลกเดือดปรัก ห้า กับเสกสรรอขวัญเมือง ก่อนชนะคะแนนเอกฉันท์พร้อมคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทไปครอง แต่ไฟต์นี้เขาต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่สูงใหญ่กว่าเยอะ ซึ่งหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ เมืองไทยเคยเจอกับปัญหากับนักมวยก้านยาวมาแล้ว โดยเฉพาะการแพ้ให้กับนาบิล ดังนั้นนี่จึงเป็นโจทย์ใหญ่ที่เขาต้องแก้ให้ได้ ฝั่งแอนตาคาเซม ส่วนคู่ต่อสู้แอนตาคาเซมวัย ยี่สิบหก ปี ถือเป็นนักมวยไทยต่างชาติที่มาแรงมากในยุคนี้ เขาสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร มีช่วงชกยาว จังหวะหมัดเท้าเข่าศอกอันตรายหมด และที่สำคัญคือนับตั้งแต่เปิดตัวใน ONE lumpinee เมื่อกลางปี สองพันห้า
ห้าร้อยหกสิบหก เขาลงแข่ง เก้า ไฟต์กวาดชัยไปแล้ว หก ครั้ง และน็อกเอาท์ไปถึง สาม ไฟต์ ใน สี่ ไฟต์หลังสุดยิ่งตอกย้ำความโหด เพราะเขาเอาชนะนักมวยไทยรวด ไล่ตั้งแต่ชนะวรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้มแบบไม่เอกฉันท์น็อกกองไกสอสมหมาย เบียดชนะกิษณะดาวเด่นมวยไทย และล่าสุดปิดเกมเด็ดขาดใส่พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่าแอนตากำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มสุดๆ และครั้งนี้การดวลกับเมืองไทย จึงเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่าเขาจะก้าวข้ามมือปราบมวยต่างชาติได้หรือไม่ วิเคราะห์โอกาสชนะ ถ้ามองกันตรงๆ ฝ่ายเมืองไทยจุดแข็งคือหัวใจนักสู้ ความอึด ความทน และประสบการณ์บนเวทีใหญ่ เขาเจอมวยดังมาทั่วโลกจึงไม่ตื่นสนามง่าย แต่ปัญหาที่ต้องเจอคือ ส่วนสูงและช่วงชกของแอนตาที่ยาวกว่าเยอะ และหากไม่สามารถปิดระยะได้เร็ว เมืองไทยอาจเสียเปรียบปล่อยให้คู่ต่อสู้ คุมเกมด้วยหมัดเท้าระยะไกล ในทางกลับกัน แอนตาคาเซม ถ้าเขาสามารถรักษาระยะออกอาวุธได้แบบที่เคยทำกับกองไกและพันฤทธิ์โอกาสชนะก็สูงมาก แต่จุดที่น่ากังวลคือ เขายังไม่เคยเจอคู่ชกที่อึดและกัดฟันบู๊ระดับเมืองไทยมาก่อน หากเจอศอกหนักๆ หรือต้องออกแรงแลกกันยาวๆ ความสดอาจถูกทดสอบอย่างหนัก สรุปแล้วไฟต์นี้คือประสบการณ์กับความอึดปะทะกับความสดและความได้เปรียบทางกายภาพ ใครจะอยู่ใครจะไปอย่างยากจะคาดเดา สรุปคู่นี้ คู่เมืองไทยปะทะแอนตาคาเซมในศึก One lumpinee หนึ่งร้อยยี่สิบหก วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ ถือเป็นไฟท์ที่การันตีความเดือดแบบไม่มีพัก เพราะต่างฝ่ายต่างกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มแรง เมืองไทยต้องการชัยชนะต่อเนื่องเพื่อยืนระยะในฐานะมือปราบมวยต่างชาติ ส่วนแอนตากำลังหาทางพิสูจน์ว่า เขาดีพอจะก้าวสู่ระดับโลกได้หรือไม่ แฟนมวยไทยห้ามพลาด ศึกนี้เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินีรามอินทราครับ